สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ได้รับจัดสรรเงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกร ระยะที่ 2 จำนวน 11 ล้านบาท มีสหกรณ์ขอกู้ 10 สหกรณ์ สมาชิกขอกู้ 226 ราย แยกเป็นขุดสระพร้อมอุปกรณ์ 9 ราย เจาะบ่อบาดาลพร้อมอุปกรณ์ 217 ราย พื้นที่การเกษตรรวม 4,800 ไร่
คงแน่นอน เริ่มจากเราช่วยตัวเองก่อน เอาตัวให้รอดเสียก่อนจะได้เอื้ออาทรต่อสังคมสืบไป พวกเรามีที่ทำกิน ที่อยู่ที่ดินและมีแหล่งน้ำได้ดำปักช้ำไทยกลบ พวกเราต่างพบเส้นทาง
ทำอะไร ที่ดินตรงเนี้ย
ผมทำไร่อ้อยครับ
ทำอ้อยอย่างเดียว
ครับผม
ปีหนึ่งได้ตัดทีนึง
สมัยตะกี้ตั้งแต่ยังบ่ได้ขุดไอ้จอบ่อนี่
บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้ มันเป็นพื้นที่
ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าเนาะ
บ่ถึงเดือนจ้ะ
แล้วเขาไปขายข้างไหน
ขายน้ำบ้านนี่เขาเมียในบ้านสองหม่องเท่าไหร่จ้ะ <laughs> เบิด
เป็นรายได้ที่พอใจไหมพี่
พอใจอยู่ครับ คือว่ามันใช้เวลาบ่โดนนะครับ
35 วันได้เป็นแสนเนาะ
35 วันได้เก็บแล้วก็เก็บอีกประมาณ20
สองมือเก็บสามมือเก็บคือได้เงิน2,000กว่าคือบอกง่ายๆคืออาทิตย์หนึ่งนี่ก็ได้5-6 พัน
หลายปีแล้วครับ มาได้น้ำตัวนี้มาเนี่ยก็รู้สึกว่า สร้างรายได้ ประจำวันให้เกษตรกรนี่ อยู่ดีกินดี นะครับ ก็คือฟักทองปลูกหยังได้กินเบิดครับขอแต่ว่ามีน้ำ
หลังจากที่เก็บเกี่ยวเขาแล้วก็ได้มาปลูกพืชระยะสั้นก็คือ ถั่วดินแน่บักแตงโมแน่เขาหน้าปังแน่นะครับก็ อาศัยน้ำโซลาร์เซลล์ตัวนี้แหละครับที่สหกรณ์และกรมส่งเสริมเพิ่น ให้มานะครับ
สหกรณ์ห้วยเม็กส่งเสริมให้เพิ่นมาเจาะบาดาลให้ผม ผมก็เลยปลูก ก็พอได้ขาย มาส่งเสริมผมก็ดีใจ คันสหกรณ์มาส่งเสริม ก็บ่ได้อันนี้มากก็บ่มีจังซี่หรอกครับก็บ่มีมื้อนี้ มีแค่แน่สหกรณ์เพิ่นส่งเสริม ครับขอบคุณหลายๆขอบคุณสหกรณ์หลายๆครับ
วันนี้พามาชมแปลงมะม่วงงามดอกไม้นะครับของสมาชิกสหกรณ์การเกษตรยางตลาดจำกัดนะครับซึ่งสมาชิกนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับ โครงการระบบน้ำในไร่นาเฟส 2นะครับซึ่งระยะนี้ทำมาแล้ว4 ปีนะครับทำให้ผลผลิตของสมาชิกออกนะครับ โดยใช้ระบบน้ำนะครับ ไม่ได้รอน้ำจากธรรมชาตินะครับ ผลผลิตสมาชิกก็จะออกเยอะอย่างนี้
นะคะ ตั้งแต่ได้น้ำมาเนี่ยพี่เขามีความสุขนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ก่อนแถวนี้เป็นป่าค่ะใช้ทำอะไรไม่ได้เนาะแต่ตอนนี้นี่คือปลูก
จ้ะ
ได้เงินทุกวันนะคะ เช้า300เย็น300พอใส่บ่
ก็พ่อได้ใจแล้วจ้ะ
หนี้สินลดลง
จ้ะ
ตอนนี้คือจากคนที่เป็นหนี้ NPL นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือ สบายแล้วนะคะ เป็นหนี้ปกติแล้วก็สามารถส่งชำระหนี้ได้ ปกตินะคะ